แดกแม่งไอ้เหี้ย อืม คุยอย่ามาจับ เฮ้ย จับเหี้ยอะไรสัตว์เฮ้ยอย่ามาจับกู เฮ้ยจับเหี้ยอะไรนะออกไปสัตว์ แดกหัวแม่งไอ้เหี้ย
ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม นั่นแหละครับผม วันนี้ขอหน่อยแล้วกัน โอ้โหงัดไปโอ้หนึ่งที โอ้โห เรียบร้อยฮะ ได้ทั้งบัฟได้ทั้งคนนะฮะ โอ้ยช่างเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากได้แพ็คคู่เลยอะโอ้โห สุดยอด
ของเราถูกโจมตี
โอ้ my god เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้วมันต้องมีอะไรที่เราแบบ
เฮ้ย ต้องเอาให้ได้ละจังหวะนี้ ขอหน่อยเพื่อนไม่ถึง โอ้โห เสียดายว่ะ กูมาแล้วเพื่อนกูมาแก้แค้นแล้วเกีย
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูโชว์ เดี๋ยวกูกูโชว์เล็กไปหน่อย
ไปช่วยกูด้วยเลย น่ะแล้วทำไมมึงไม่มาแต่แรก
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พูดกี่ครั้งแล้ว อารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มีอีกไหมไอ้งามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้ขยี้พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้ อย่าดีกว่า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Shut down. Legendary.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Down.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ini aku Mimin Umi yang ngomongnya iya lah.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
คืนละนะ
กูนี่อีปี้อีปี้เก็บลาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
What the fuck?